สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของตัว GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ให้ดูนะครับ เป็น ที ไอ นะครับผม เป็น NVIDIA จี ที เอ็กซ์ อะไรอ่านว่า Gallardo สิบเอ็ด จิกนะครับผม อาการการ์ดจอตัวนี้ที่เราได้รับจากลูกค้าแจ้งมานะครับ ว่าเหมือนเสียบ riser หรือว่าเสียบเมนบอร์ดแล้วควันมันออกมานะครับ อันนี้เราเพื่อทุ่นเวลากับการอัดคลิปนะครับ เราก็เลยทำการรื้อเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ จากที่เราเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็คือเห็นไหมครับ มันก็จะมีรอย ไหม้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยเห็นไหมครับ ไหม้เลย อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องลองมาเคลียร์ๆดูนะครับ ว่าเราจะพอซ่อมได้หรือเปล่านะครับ โอเค เบื้องต้นเราก็ลองเช็คที่เฟดก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเฟดมันมีตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เราต้องเคลียร์ตัวชุดที่ช็อตออกไปก่อนนะครับ ซึ่งจากที่เราดูเนี่ย รู้สึกว่ามันก็จะมีตรงนี้ที่ไหม้นะครับ มีตรงนี้ที่ไหม้ แล้วก็จะมีคราบอาร์คนะครับ คราบช็อตอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ สีมันก็จะเปลี่ยนๆหน่อย ซึ่งเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ตัวที่ช็อตก่อนนะครับ เรารอแล้วเราค่อยมา ลองหาตัวที่เสียดูนะครับ ว่ามันมีเสียตัวไหนบ้างนอกจากตัวข้างนอกนะครับ ซึ่งตอนนี้เราลองวัด เราลองวัดจากลายก่อนแล้วกันนะครับ ว่า มันมีลายตัวไหนช็อตบ้างนะครับ ก็คือเราก็จะวัดจากชุดข้างล่างก่อนแล้วกัน อ่า ชุดข้างล่างนี้ก็ช็อตเต็มๆเลยนะครับ ช็อตเต็มๆเลย อ่า ชุดข้างบน ไม่ไม่รอดนะครับ ไม่รอดนะครับ <coughs> ก็รู้สึกว่าจะช็อตค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ฟิวไม่ขาดนะครับ ฟิวไม่ขาด ไอ้ฟิวตัวนี้โคตรทนทายาทเลยนะครับ ไม่ค่อยขาดนะครับ ไอ อาร์ ศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยครับ มันไม่เหมือนฟิวที่เป็น เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ คือเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ ลืมชื่อ นึกไม่ออกนะครับ แบบเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวนึกออกเรามาบอกแล้วกัน ตอนนี้อยู่ๆสมองก็ลืมเฉยเลยนะครับ ไอ้ฟิวแบบนี้ดีนะครับ มันขาดง่ายนะครับ เวลามีอะไรช็อตปุ๊บ มันจะ protect การ์ดจอก่อนนะครับ ขาดนะครับ แต่ถ้าเป็นฟิวแบบเหมือนคล้ายๆฟิว อาร์ ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ จากที่เราซ่อมมาหลายๆการ์ดนะครับ มันไม่ขาดนะครับ มันแบบว่าช็อตทะลุทะลวงเลยครับ โดยตัวเองแล้วมันไม่ค่อยขาดนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร เขาออกแบบมาให้มันพังเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ <laughs> มันไม่เหมือนฟิวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ย ติดอยู่ในหัว นึกไม่ออก อยู่ๆก็ลืมนะครับ เขาเรียกว่าเป็นอะไร อืม ช่างมัน โอเคนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองเคลียร์มันออกก่อนแล้วกันนะว่ามันจะไหวไหม ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้นะครับ เพราะมันเป็นจุดที่เราจะต้องเคลียร์มันก่อนนะ ตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าเคลียร์แล้วมันจะหายไหมแต่มันเป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนนะครับ จุดที่มันช็อตนะครับ ไหวไม่ไหวก็ว่ากันอีกทีนะโอเค แค่เคลียร์นี้ก็หลุดแล้วนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คลายปริ้นแล้วกันนะครับ <laughs> ว่า เดี๋ยวลองเคลียร์ดูก่อนเนาะเช็คลายปริ้นว่า มันมีถ้าลายขา gate มันขาดจะไม่ทำต่อนะครับ เพราะว่าถ้าขา gate มันขาดเนี่ย มันไม่ไม่รู้จะทำอะไรมันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีขาคำสั่ง ถ้าไม่มีขาคำสั่งเราก็ไม่อยากทำนะครับ เพราะว่ามันทำยากนะครับ แต่ผมว่าเท่าที่ดูจากภาพเนี่ยขาคำสั่งน่าจะหายหมดแล้วนะครับ ขาเดนจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ขาเกตจะอยู่ฝั่งนี้ ก็เห็นไหมครับ เฟดเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองทางนะครับ เดนกับเกตนะครับ คือเดนนี้จะเป็นทางไฟเข้านะครับ เกตจะเป็นทางไฟออกแล้วก็ลงกราวนะครับ ซึ่งจากที่เราดูเนี่ยขาเกตก็หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หายไปเลย กล้องมองไม่เห็นนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จากเท่าที่เราดูนี่ก็ <laughs> โอกาสรอดแทบไม่มีครับ อืม ซึ่งจากที่เรามองเนี่ยขาเกตน่าจะหายไปจริงๆนะครับ น่าจะหายไปจริงๆ งั้นเดี๋ยวเราลองเอาตัวอะไรที่คิดว่ามันเสียออกก่อนแล้วกันนะครับ เราค่อย มาบ่งกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะครับ ไอตัวนี้ตัวที่มันช็อตนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราลองดูก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีขานี้ มันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตอนนี้มันก็ไหม้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้โห มันแบบมันแน่นมากเลยนะครับ พวกที่ขาไหม้เนี่ยมันจะมีแบบนี้นะครับ คือมันจะเอาออกยากแล้วมันก็จะขาดด้วยนะครับ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะขาดนะเนี่ย โอ้ไม่ไหวนะครับ โคตรร้อนเลย ขอใส่ถุงมือกันความร้อนนิดนึงนะครับ มันก็กันได้ระดับหนึ่งเลยนะ <laughs> ไม่ไหวนะครับ มันค่อนข้างจะแน่นมากเลยนะ อื้อหือ เอาไม่ออกจริงนะครับ เพราะว่ามันไหม้ละลายถึงกันนะครับ ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าถ้าดึงนี่ทะลุทะลวงนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่ามันละลายชั้นตะกั่วไปแล้ว โอเค เอาเอาออกไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันไหม้ละลายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดึงเนี่ยขาดยกแผงเลยนะครับ ขาดยกแผงเลย ไม่รอดแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับ ว่า อ่า ดูก่อนนะครับว่า layer มันอยู่ฝั่ง สิบหก โวลต์ก็คือฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวเราเราจะลองดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ถ้า layer ละลายค่อนทำงานค่อนข้างยากนะครับ ก็โดยรวมแล้วบอร์ดเขาก็ยังช็อตอยู่นะครับ งั้นเราขอเช็คแรมก่อนแล้วกันนะครับ ว่าแรมช็อตหรือเปล่า โอเค แรมไม่ช็อตนะครับ ถ้าแรมไม่ช็อตนี่ จี พี ยู เขาก็ไม่ช็อตนะ โอกาสที่มันจะดีก็ดีระดับหนึ่ง แต่ไอที่มันช็อตนี่เละ ก็คืออันนี้ก็น่าจะมีตัวที่ช็อตอยู่นะครับ เห็นมันเหมือนขาละลายละลายอยู่ ซึ่งใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องดูกัน โอเค เรามาดูกันนะครับ ก็ต้องมาหาหน่อยนะว่าตัวไหน แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่ามันดันช็อต layer นี่แหละ เพราะว่าถ้าเกิดมันช็อต layer นะครับ โอกาสที่มันจะช็อตข้างในก็มีสูงนะครับ แล้ว layer มันก็ทำให้ช็อตลงกาวด้วยนะ อืม มันไหม้ในขั้วนี้นะครับ ทางขั้วนี้ก็ทำไงต่อดีล่ะ ในเมื่อมันไหม้แบบนี้เนาะ โอเค ลองเคลียร์ตัวที่คิดว่าขามันจะชนกันแล้วกันนะ โอเค อันนี้ตัดไปก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ให้มันพลาดถึงกันนะครับ เพราะว่ามันละลายด้านนี้เลยนะ ตรงนี้ละลายหมดเลย โอ้ ยากนะแท้ ยากแท้นะครับ ตัวนี้ยากแท้นะครับ เนี่ยครับ โอ้โห เห็นไหมครับ พอเราแกะแล้วมันเป็นเขม่า เนี่ยครับ มันเป็นเขม่าเลย เห็นไหม มันไหม้ มันไหม้เข้าไปลึกเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ มันไหม้เลยเห็นไหม ก็เรียกว่าถ้ามันไหม้แบบนี้ ถ้าเกิดเราไม่ปาดมันหรืออะไรมันนะครับ ก็ไม่ค่อยรอดนะครับ อย่างนี้ ไหม้เลยนะครับ เนี่ยครับ จริงๆเราก็ต้องคว้านเหมือนทุกตัวนะครับ แต่ดูตัวนี้คงไม่ต้องคว้านแล้วมั้งจากที่เราคว้านมาตั้งหลายตัวนะครับ ไม่ค่อยรอดนะครับ ช่วงหลังๆเราคว้านเนี่ย จากประสบการณ์งานที่ทำมาหลายๆตัวเนาะก็ดูแล้วคว้านถ้าเป็นคว้านแบบนี้ไม่ค่อยรอดนะครับและอีกอย่างที่มันไม่น่าทำต่อนะครับเพราะว่าขาเกตมันหายไปแล้วด้วยครับ ความจริงถ้าขาเกตไม่หายก็ยังพอพอพอถูไถไปได้อยู่นะ แต่ถ้าขาเกตหายไปเนี่ยขาคำสั่งที่จะเป็นขาสวิตช์มันเนี่ยมันหายเนี่ย มันมันไม่น่าทำต่อนะเพราะว่า โอกาสมันรอดมันยากนะครับเห็นไหมครับมันเหมาะนี่นี่ถ้าดูชาร์ตนี้เห็นไหมครับ มันช็อตเยอะเลยนะครับอันนี้เฟดอาจจะไม่ได้ช็อตเนาะเราต้องเคลียร์ตรงนี้อีกเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหม กล้องปรับโฟกัสอยู่นะครับอ่าเห็นไหมครับ มันจะไหม้ค่อนข้างเยอะเลยนะเห็นไหม ดูแล้วตัวนี้ผมว่าไม่ต้องไปต่อดีกว่าเนาะเพราะว่าที่ไม่ต้องไปต่อผมว่า <laughs> มันไม่มีขาเกตให้ผมทำไงครับ อืม ก็เรียกว่าขาเกตเนี่ยขาสัญญาณพันนะครับมันหายไปแล้วอะ ขาสัญญาณที่เวลาเอาไว้ drop สัญญาณไฟสิบสองโวลต์ให้เหลือหนึ่งโวลต์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันหายไปแล้วว่าถ้าขาเกตมันหายไปแล้วนะครับเราไม่ทำต่อดีกว่านะครับเพราะว่า กลัวทำผ่านไปมันก็อายุไม่ยืนนะครับถ้าเกิดเป็นการทำผ่านก็ต้องเป็นการแปลงวงจรนะครับเอาไฟลัดข้ามไปเลยนะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เนาะ ดูแล้วตัวนี้ไม่ไหวนะครับไม่ไหว เนี่ย มันไหม้ ไหม้ค่อนข้างลึกอยู่นะครับเนี่ย อ่าไหม้ ไหม้ลึกมากเลยนะครับเนี่ย ผมว่าถ้าคว้านจะตัด layer อีกเหมือนเดิมนะครับดูจากทรงแล้วก็ ไม่รอดนะครับไม่รอดถ้าคว้านถ้าไหม้ขนาดนี้เรา เราไม่ทำต่อดีกว่านะครับถ้ามันไหม้บางจุดเราก็โอเคอยู่นะครับขาเกตยังอยู่นี่ยังพอทำได้นะครับ แต่ถ้าขาเกตไม่อยู่นี่คือไม่ทำนะครับเพราะว่า ถ้าทำแล้วมันอาจจะต้องมีการแปลงวงจรอีกเราก็ต้องไปหาขาสัญญาณขาเกตอีกนะครับ คือมันต้องหาขาความจริงถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนาะเราก็จะต่อลายเข้ามาครับเพราะว่ามันมีไดอะแกรมหรือว่ามี schematic นะครับหรือมี board view นะครับ ตัวนี้เราไม่มีนะครับก็เท่าที่ดูเราก็ต้องเบรกไปเลยนะครับดูจากทรงแล้ว ก็ไม่ไหวนะครับไม่ไหวนะครับเบรกเลยดีกว่าเพราะว่า น่าจะยาวนะครับคว้านผมว่าน่าจะคว้านกระจายครับคว้านไปก็ <laughs> อีหลอบเดิมหรือเปล่าเนาะน่าจะไม่ได้นะครับแล้วอีกอย่างมันก็ตรงกับรูพัดลมด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราตัด layer ออกไปนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องช่วง เรื่องชุดพัดลมอีกนะครับพัดลมอาจจะไม่หมุนบ้างอะไรบ้างเราก็ยังไม่ทราบนะครับ โอเคนะครับก็ช็อตเยอะนะครับปกติมันไม่ช็อตสองฝั่งครับอันนี้ช็อตสองฝั่งเลยก็จะค่อนข้างหนักนะครับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอแค่นี้แล้วกันนะครับเราก็ขอไม่ไปต่อแล้วกันนะครับเจ้าของการ์ดก็ ตัดสินใจเองนะครับนะครับ ว่าจะส่งต่อใครหรือเปล่านี่เราก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าเรานี่ขอยอมแพ้นะครับ อาการนี้หลังจากที่ประสบการณ์เราทำมาหลายๆบอร์ดนี้เราไม่ค่อยรอดนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้เราก็ขอยอมแพ้ไปนะครับ สู้ไม่ไหวจริงๆ เพราะว่ามันมีตรงกับขาพัดลมด้วยนะครับ ซึ่ง แล้วก็ขาสัญญาณพันก็หายไปนะ มันหลายปัจจัยนะครับที่เราไม่ทำต่อนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอกับการซ่อมนะครับ ผมไปเจอกับคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดี